อ้าวฝ้ายนี่แกทำอะไรหรอ
อ๋อ เรากำลังติวหนังสืออะ
เรื่องอะไรอะ
การสังเคราะห์ด้วยแสงอะแกรู้ป่ะว่าการทดลองของแดเนียลอาร์นอนเป็นยังไงหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะงั้นเราลองไปถามครูกันดูไหมล่ะ
ไปสิ
โอเค
ครูคะขออนุญาตค่ะ
พอดีว่าพวกหนูมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการทดลองของแดเนียลอาร์นอนนะคะครูช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ครูจะอธิบายให้เธอฟังนะ แดเนียล อาร์นอนและคณะได้ศึกษา รายละเอียดเกี่ยวกับการทดลองของฮิวอาร์นอน ซึ่งเขาได้ทำการทดลองสองครั้ง เกี่ยวกับการสกัดของคลอโรพลาสต์จากผักขมผสมกับน้ำ ครูจะอธิบายการทดลอง ครั้งที่หนึ่งให้ฟังนะ
โอเค
สรุปผลการทดลองของแดเนียล อาร์นอนครั้งที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2494 NADPH และออกซิเจนที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสง เกิดขึ้นจากการที่น้ำแตกตัว โดยมีตัวรับอิเล็กตรอนคือ NADP บวกเป็นตัวรับ อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนกลายเป็น NADPH และเกิดก๊าซออกซิเจนอิสระขึ้น อ่ะครูอธิบายการทดลองครั้งที่หนึ่งจบแล้วมีอะไรสงสัยกันเปล่า
การทดลองครั้งที่หนึ่งพวกหนูไม่สงสัยแล้วค่ะ แล้วการทดลองครั้งที่สองล่ะคะ
งั้นครูอธิบายต่อเลยนะ
ได้ค่ะ
สรุปผลการทดลองครั้งที่สองของแดเนียล อาร์นอนในปีพุทธศักราช 2494 น้ำตาลที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นจากคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับไฮโดรเจน ที่อยู่ในรูปของสารประกอบ NADPH อธิบายการทดลองครั้งที่สองจบแล้ว มีอะไรสงสัยกันเปล่า
ไม่มีแล้วค่ะ พวกหนูขอบคุณครูมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สรุปปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงจากการทดลองของอาร์นอนสรุปได้ว่า ปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสงแบ่งเป็น 2 ตอน คือ 1. ปฏิกิริยาต้องใช้แสง Light Reaction ใช้แสงเพื่อให้น้ำแตกตัวได้ออกซิเจน พลังงาน ATP NADPH บวก H บวก
2. ปฏิกิริยาไม่ต้องใช้แสง Dark Reaction เกิดหลังปฏิกิริยาใช้แสงรับ คาร์บอนไดออกไซด์ ATP NADPH บวก H บวก